คุณกำลังฟัง ไอ ที รีตอง Podcast หยิบขนบ ไอ ที มาขยี้ตามธรรมเนียม สวัสดีครับ ผมป๊อปณัฐวุฒิแสงชูวงศ์ครับ
ครับผมเอสฉัตรชัยพึ่งทองคำครับ
และนี่คือรายการ ไอ ที รีตอง episode แรกครับ
โอเคก่อนอื่นเลยทำไมต้องไอทีรีตองพี่
อ่ะ ไอ ที บวกกับรีตอง ไอ ที รีตองก็คือเราล้อกับคำว่าพิธีรีตองอ่ะ ก็คือพิธีรีตองอ่ะรู้จักกันดีแล้วเป็นแปลเหมือนแบบงานพิธีตามธรรมเนียมอะไรอย่างเงี้ยอ่ะพอเราเล่นกับคำว่า
อืม
ไอ ที ก็คือ ไอ ที รีตองก็อ่ะเราแปลเอาเองอ่ะว่าแบบ ไอ ที ตามธรรมเนียมอ่ะอ่ะสิ่งที่อยู่ในกระแสต่างๆเราก็หยิบมาเล่ามาคุยกัน
อืมอืม เพราะว่าเราอ่ะสองคนอ่ะทำงานในแบไต๋อ่ะพี่เป็น ซี ซี โอ
อืม
ผมเป็นโปรดิวเซอร์
อืม
นี่แต่ละวันเนี่ยมันก็จะมีข่าวมาในเว็บแบไต๋เนี่ยเยอะมากเกี่ยวกับไอทีข่าวดังใหม่ดังข่าวนู้นข่าวนี้
ใช่
แล้วก็บวกกับหลายคนอ่ะก็จะชอบพูดว่าเฮ้ยเรื่องไอทีมันไกลตัว
ใช่
อ่าแต่พอเรามาอยู่ตรงเนี้ยในวงการตรงเนี้ยเราก็เลยว่าเอ้ยมันใกล้ตัวมากนะ
อืม
มันมีหลายอย่างเช่น Facebook จะปรับอ่าอัลกอริทึมปรับนู่นปรับนี่
อืม
Twitter ติ๊กถูกหายติ๊กถูกมาอีลอนมัสก์ลาออกมาใหม่เข้าออกอยู่นู่นนี่นั่น
อืม อืม
ซึ่งมันกระทบกับชีวิตประจำวันของทุกคนมาก
ใช่ไม่ต้องหรอกเดี๋ยวนี้บางทีนโยบายรัฐบาลอะไรเงี้ยเขาก็จะโหลดแอปนู่นนั่นนี่อะไรมันก็จะเริ่มเกี่ยวกับออนไลน์แล้วดังนั้นชาวบ้านทุกคนหรือว่าไม่รู้ต่อต่อให้คุณจะวัยไหนก็ตามอ่ะคุณก็ต้องสนใจ ไอ ที
ใช่ชาวบ้านเล่น
อืม
Facebook TikTok ก็ ไอ ที นะ
ใช่ใช่
อ่า
ดังนั้นรายการพอดแคสต์ ไอ ที รีตองเนี่ยก็คืออ่ะพูดง่ายๆเหมือนกันหยิบข่าว ไอ ที เนี่ยแล้วก็มาเล่าให้ฟังเหมือนเพื่อนเล่าให้เพื่อนฟังเนี่ยแหละเอออาจจะมีการแสดงความคิดเห็นต่างๆด้วย
อืมเมาท์มอยวงการไอที
ครับโดยเราสองคน
อ่าใช่แต่ว่าบางทีเราก็อาจจะมีแขกรับเชิญบ้าง
ครับ อ่า
เพราะว่าเราก็ไม่สามารถจะรู้ทุกเรื่อง
ครับแต่ว่าดูจากห้องอัดของเราแล้ว
นะ ก็ตอนนี้เราสองคนอ่าถ้าจะมีแขกก็ได้เต็มที่อีกครึ่งคน
<laughs> เพราะเราอยู่สองคนเนี่ยนั่นเลย
ไม่แน่นที่ผายโอเค
อ่ะ
โอเค anyway episode แรกพี่ป๊อปจะคุยเรื่องอะไรพี่
episode แรกเลยอ่ะเรามาประเดิมกันด้วยเรื่องที่ร้อนแรงที่สุดในประเทศไทยในตอนนี้ทั้งออนไลน์และออฟไลน์นั่นก็คือ
แอมไซยาไนด์โดนจับ
<laughs> ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่แอปไซยาไนด์อันนี้ก็ใช่แต่ว่าไม่เกี่ยวกับออนไลน์ไม่เกี่ยวกับไอที
โอเค อ๋อโอเคโอเค
อ่ะ เรื่องการเลือกตั้ง
อ้าว
อ่า
เราไอทีไม่ใช่เหรอพี่ทำไมทำเรื่องเลือกตั้ง
เอาฟังก่อนอ่ะวันนี้ใช่ไหมที่เราอัดพอดแคสต์กันเนี่ยผ่านพ้นการเลือกตั้งมาแล้วไม่กี่วันนะครับ
อืม
แล้วก็ผลสรุปว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยเขาได้ที่นั่งมากที่สุดก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดที่นั่งใช่ไหม
อืม
รองลงมาเนี่ยคือพรรคเพื่อไทยหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดที่นั่ง
อ่า อันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นผลที่ยังไม่รับรองโดยกกต.ก็คือเป็นผลแบบคะแนนดิบ
อ่ะ อ่ะคะแนนอย่างไม่เป็นทางการ
อ่าต้องรอรับรองอ่าไม่เป็นทางการอ่า
อ่ะ
แล้วแล้วแล้วลุงอ่ะ
ลุลุงตู่ลุงตู่อยู่ไหน อ่ะปล่อยลุงเข้าไป
โอเค ปล่อยลุงเขานะอ่าโอเค anyway
อ่ะโอเค นี่นี่รายการ ไอ ที อ่ะแต่พอเห็นรายการ ไอทีรีตองใช่เหมือนที่เอถามว่าอ่ะแล้วทำไมมาคุยการเมืองเปล่าเปล่าเราไม่ได้คุยการเมือง
อืม อืม
แต่จะคุยเรื่องที่ว่าทำไมพรรคก้าวไกลเนี่ย เขาอ่ะพูดง่ายๆว่าชนะการเลือกตั้งถึงจะบอกว่าอย่างไม่เป็นทางการก็ตาม
อืม
การที่เขาใช้โซเชียลมีเดียยังไงให้ชนะการเลือกตั้ง
อ่าไอทีขึ้นมาทันที
อืม ใช่และอันนี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่คำตอบทั้งหมดหรอกว่าเอ้ยโซเชียลมีเดียเนี่ยเป็นตัวที่เขาทำให้เขาชนะการเลือกตั้งแต่ว่าถามว่ามีส่วนไหมตอบได้เลยว่ามีส่วนมาก
อยากอยากฟังนะครับ
นะครับ ก็คือข่าวหลายสำนักหรือกระทั่งกกตเองเนี่ยเขาบอกว่าโซเชียลมีเดียเนี่ยมีบทบาทสูงมากในการเลือกตั้งครั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าตัวเลขของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในปีนี้ห้าสิบสองล้านคนอ่าโดยประมาณนะ
อืม
แต่ว่ามีคนไปเลือกตั้งเนี่ยทั้งสิ้นสามสิบเก้าล้านคนก็คือคิดเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนทั้งหมด ซึ่งถือว่าสูงสุดเป็นประวัติการณ์
อืมอืม เยอะที่สุดเลยตั้งแต่มีเลือกตั้งมาใช่
ใช่ใช่ใช่มันไล่ขึ้นมาเรื่อยๆเขาบอกว่ากกตเนี่ยบอกว่า ส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นเพราะว่ากลุ่มคนรุ่นใหม่
อืม
อ่าส่วนที่หนึ่งเนี่ยเพราะกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่ค่อนข้างใหญ่ตรงนี้เดี๋ยวจะอธิบายทีหลังนะว่ามันไปไปเกี่ยวข้องกับพรรคก้าวไกลยังไง อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือพลังของโซเชียลมีเดียอ่าตอนนี้คือใครๆมีมือถือกันหมดแล้วอ่ะ
อืม อืม
เออไป อยู่อ่าคนอยู่ถิ่นทุรกันดารหรืออยู่ห่างไกลตัวเมืองอะไรเงี้ยเขาสามารถดูไลฟ์ดูปราศัยดูดีเบตดูอะไรต่างๆเนี่ยบนมือถือได้หมดเลยอ่ากระทั่งคนสูงอายุเขาก็เล่น
อืม อืม
TikTok ได้ดู YouTube ใช่ไหม
อืม
ดังนั้นมันก็มีผลอย่างมากในการไปเลือกตั้งครั้งนี้
แล้วแล้วมันเกี่ยวยังไงกับก้าวไกลพี่
อ่ะมันก็คือเท่าที่พี่หาข้อมูลนะอันนี้อ้างจากตัวพี่เองนะคือเรื่องจริงก็ต้องไปหาข้อมูลดูอีกทีนึงแต่ว่าจากที่หาทั้งหมดแล้วเนี่ยพบว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยเขามีบัญชีอย่างเป็นทางการครบทุกแพลตฟอร์ม
อืม อื
อ่าแล้วก็
ม
ก็คือมีทั้งเว็บไซต์ Facebook Instagram Twitter อะไร YouTube แล้วก็ที่สำคัญเลยอาวุธเด็ดของเขาคือ TikTok
อืม
อืม โดยเฉพาะบัญชี TikTok ของก้าวไกลเนี่ยเขามีจำนวนผู้ติดตาม สองจุดหก ล้านคน
อืม
อ่าคือเยอะมากถ้าเทียบกับ
เยอะกว่าแบไตอีกนะ เยอะมาก เยอะมาก
<laughs> คือเยอะมากค่ะเทียบกับพรรคอื่นๆนะก็คือมีหลักหมื่นหลักแสนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ลงคลิปบ้างแต่ว่าไม่ได้บ่อยเท่าก้าวไกล
อืม
อ่าอันนี้ไปเช็คได้ แล้วก็ถ้าเราถ่ายดูนะจะเห็นว่าคลิปของใน TikTok ของก้าวไกลเนี่ยโอ้โหมีคลิปล้านวิวเยอะมาก
อืม
อ่าหลักล้านวิวหลายล้านวิวเนี่ยเยอะมากอย่างมีคลิปนึงตอนนี้แบบอยู่ top ๆเลยก็คือคลิปที่คุณทิมอ่าพูดขอบคุณชาว TikTok อันนี้ก่อนไปเลือกตั้งนะ
อ๋อคลิป
พูดขอบคุณแล้วก็เชิญชวนไปเลือกตั้ง
คลิปสุดท้ายก่อนหกโมงเย็นวันที่สิบสาม
ใช่ใช่ก่อนที่จะหมดเวลาหาเสียงอ่า
อืมอืม อ่าดูอยู่ดูอยู่
ตอนนี้มีผู้ชมถึงสิบเอ็ดล้านวิวแล้วนะตอนนี้คือแม้ว่าจะชนะการเลือกตั้งแล้วคนก็กลับเข้าไปดูอ่านี่ก็คือสิบเอ็ดล้าน
อืม
วิวในหนึ่งคลิป แล้วก็มันก็สอดคล้องกับที่คุณทิมเนี่ยเขาพูดว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยเขาเน้นการสื่อสารแบบออนไลน์
อืม
เน้นโซเชียลมีเดียมาก โดยเฉพาะแพลตฟอร์ม TikTok เออซึ่งพรรคอื่นก็มีนะ พี่ก็เห็นอยู่ทำอยู่บ้าง แต่ว่ามันไม่ได้เน้นเท่าก้าวไกลอ่ะคือก้าวไกลเนี่ยเขามีทีม
อืม
TikTok เลย โดยเฉพาะพรรคอื่นเนี่ยเหมือนอ่ะตัดคลิปมานิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ก้าวไกลเนี่ยคือเขาเขาเขามี
อืม
strategy จริงๆอ่ะเขารู้เรื่องแพลตฟอร์มเป็นอย่างดีเนี่ย แล้วมันกลับกันคือซึ่งมันตรงกับที่คุณทิมพูดนะว่า ถ้าเราไปดูป้ายหาเสียงในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ไม่รู้ใครสังเกตไหมจะเห็นว่าป้ายส้มหรือป้ายของก้าวไกลเนี่ย น้อยจะแทบไม่ค่อยเห็นเลยบนถนน
อืม
คือมีอยู่อะแต่ว่าน้อยมากเพราะว่าเขาไม่ได้ใช้งบไปกับการหาเสียงแบบ on ground
เออว่ามันก็ประหยัดงบหาเสียงด้วย
ใช่เขาก็ไปทุ่มกับออนไลน์มากขึ้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งไม่รู้เอ๊ะสังเกตเห็นไหม ก็คือ
อืม
คนที่เขาตอบรับการไปออกรายการออนไลน์เนี่ย คือรายการทีวีเขาออกนะ แต่ว่ารายการออนไลน์ที่มันเป็นออนไลน์เลยเนี่ยไม่ใช่แบบตัดมาจากรายการทีวีนะ
อืม
เป็นออนไลน์จริงๆเนี่ย คุณทิมพิธาเนี่ยเขาไปออกทุกรายการเลยนะ เออ ซึ่งตรงเนี้ยมันก็ถือว่าเป็น strategy ที่ดีนะ คือไม่ได้อิดออดว่า เอ้ยฉันต้องออกเฉพาะรายการทีวีเท่านั้น แต่ว่ารายการออนไลน์ต่างๆ เขาก็ไปออก เพราะว่าอะไรมันก็ตอบรับกับสิ่งที่พี่บอกไปว่า คนทุกช่วงวัยเนี่ยเขาก็ดูหมดอะ YouTube TikTok แล้วมันก็คือ
อืม
eyeball ทั้งนั้น มันเป็นเป็นการฟรี พี อาร์ ทั้งนั้น ตอนนี้มันเหมือนย้ายจากออฟไลน์ไปออนไลน์แล้วไง
อืม ซึ่งรายการที่พี่ออกอะที่ผมดูหลายรายการก็ไม่บางอันก็ไม่ได้เกี่ยวกับการเมืองนะ
ใช่
ก็เป็นรายการพูดภาษาอังกฤษบ้าง เป็นรายการเอ่อวัยรุ่น
ใช่
ขึ้นรถนู่นนี่นั่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่ใช่ใช่เขายอมไปหมด
แต่ว่า เออ แต่นี้นอกจากคุณทิมอะเราก็เห็นหลายหลายคนนะ ผมก็เห็นหลายคนอ่ะอย่างคุณคุณชัยวุฒิอย่างเงี้ย
อ่า
คุณทุกอ่ะผู้พันปุ่นอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
ไปทุกรายการเลยไม่ว่าจะออนไลน์หรือออฟไลน์อย่างของรายการของเราเขาก็มาด้วย
เออ
อ่ะอันเนี้ยก็คือเห็นแล้วล่ะถึงหลายพรรคที่พยายามที่จะแบบปรับตัวในการออกรายการให้มากขึ้น พูดถึงได้ได้ได้ฟรี พี อาร์ eyeball เนาะแต่ว่าผมก็เลยเข้าไปดู
ใช่
TikTok อ่าพอพี่พูดถึง TikTok ใช่ผมก็ไปดู
อืม
TikTok เอาแบบเอาแบบพรรคสี่พรรคดังแล้วกันอ่ะก้าวไกลพูดถึงไปแล้วก้าวไกลก็จะแบบทำคลิปเฉพาะ
อืม
TikTok โดยเฉพาะเลยอ่าหลายๆคลิปทีนี้ผมก็ไปดูรวมไทยสร้างชาติบ้างลุงตู่อ่าก็มี Official อ่ารวมไทยสร้างชาติเลย แต่ว่าวิธีการทำคลิปก็จะเป็นตัดคลิปสั้นมา ไม่ได้แบบเหมือนตัดจากแพลตฟอร์มอื่นมา
ใช่
อ่าไม่ได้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  create เฉพาะ TikTok โดยเฉพาะ ทีนี้รวมไทยสร้างชาติเนี่ยก็จะมี follower ประมาณ หมื่นสี่พัน
อืม
อ่าแล้วก็มีอ่าคลิปก็จะประมาณแบบหลักพันหลักหมื่นนานๆ ก็จะแบบไม่ค่อยไม่ค่อยปังเหมือนกับเน้นตัดคลิปใหญ่มาก็เลยไม่ได้ไม่ได้อาจจะไม่ได้เสิร์ฟชาว TikTok โดยเฉพาะ
ใช่
แต่พลังประชารัฐผมก็ไปดูอันนี้มีแต่ เอฟ ซี
อืม
อันนี้ผมไม่เจอไม่เจอพรรคของเขาก็มี เอฟ ซี ก็จะเป็นแบบตัดคลิปใหญ่มาเหมือนกัน
อืม
เพื่อไทยมีโดยเฉพาะที่แปลกคือเพื่อไทยทำแบบที่เราไม่เคยเห็นไม่รู้จะ work ไม่ work เพื่อไทยเอาแถลงการณ์เอารูปใส่เพลงไป TikTok เลย
<chuckles>
คือเพื่อไทยไม่ได้ทำคลิปเพื่อ TikTok แต่ว่าเหมือนกับเอ้ยมีแถลงการณ์ปุ๊บเอาไฟล์
อืม
JPEG มาใส่ใส่ใส่เพลงแล้วก็ยืดให้ยาวแล้วก็กลายเป็นแพลตฟอร์มใน
อืม
TikTok ซึ่งก็อาจจะ work ในอนาคตหรือเปล่า อันนี้ดูมาก็จะมีประมาณสี่พรรคก้าวไกลเนี่ยค่อนข้างที่จะเสิร์ฟเพื่อ TikTok โดยเฉพาะ TikToker โดยเฉพาะเลย
ใช่
อืม
ก็อย่างเพื่อไทยเองเขายังออกมาชมเลย
อืม
ว่าว่ายอมรับว่าก้าวไกลเนี่ยเขาใช้โซเชียลมีเดียได้ได้ถึงกลุ่มเป้าหมายจริงๆในครั้งนี้
อืม
และถ้าเกิดว่าเราไปยึดโยงกับข้อมูลที่มีอยู่เนี่ยเอ๊ะจะเห็นได้ว่าไอ้สมการนี้มันไม่ยากเลยถ้าเกิดว่ารู้ข้อมูลตรงนี้เราจะมีการวางแผนได้แต่ต้นได้ถูกต้องนะครับก็คือข้อมูลของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในวันที่สิบสี่พฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยอย่างที่บอกว่ามีจำนวนห้าสิบสองล้านคนใช่ไหมพอแบ่งเป็นช่วงวัยเนี่ยมันมีห้า generation ที่เห็นได้ชัด
อืม
ก็คือ gen แรกเนี่ย Gen Z หรือ Gen Z ใช่ไหมจะมีจำนวนประมาณหนึ่งล้านคน
อืม
Gen Y ต่อมาเนี่ยก็คือมีประมาณ สิบเจ็ดจุดเก้า อ่ะประมาณสิบแปดเนี่ยสิบแปดล้านคนสองกลุ่มเนี้ยจะมีเขาเรียกว่าเป็น
อืม
first voter คือ Y เนี่ยหลังๆนี่ไม่ใช่แล้วล่ะแต่ว่า Y แรกๆเนี่ยก็คือเป็น first voter ซึ่งรวมกันกับ Gen Z กับ Gen Y เนี่ยมี first voter เนี่ยครั้งเนี้ยสี่ล้านกว่าคนก็คือมีสิทธิ์เลือกตั้งครั้งแรกกลุ่มนี้แน่นอนล่ะถ้าเราพูดง่ายๆเลยอ่ะน่าจะเป็นเลือกพรรคก้าวไกลทั้งหมดแหละหรือว่าเกือบทั้งหมด
อืม อืม อืมอืม
อ่า แล้วก็ส่วนที่เหลือมาดูส่วนที่เหลือ
อืม
ก็จะเป็นกลุ่ม Gen X Gen X ในคราวนี้มีจำนวนมากที่สุดที่มีสิทธิ์เลือกตั้งก็คือยี่สิบล้านคน
อืม
อ่าส่วน Gen ที่เหลือสูงอายุสอง สอง สอง Gen ก็คือ Baby Boomer กับก่อน Baby Boomer เนี่ย
อืม
Baby Boomer เนี่ยเขามีเก้าล้านคนส่วนก่อน Baby Boomer เนี่ยมี สองจุดเก้า ล้านคนอ่ะพูดง่ายๆคือรวมกันหลังจาก
อืม
Gen X เนี่ยเขามีประมาณ สิบสอง ล้านคน
อืม อืม
อ่ะประมาณนั้นนะทีนี้เนี่ยเรากลับมาถ้าเราเอา Gen Y กับ Gen Z เนี่ยมารวมกันเนี่ยก็มีประมาณสิบเก้าล้านคนแล้ว
อืม
แล้วถ้าเกิดว่าเราดู Gen X เนี่ยซึ่ง Gen X เนี่ยเราก็รู้อยู่ว่าเป็นแบบกลางเก่ากลางใหม่ใช่ไหม
อืม
เดาใจยากที่สุดคือบางคนก็เปิดรับความคิดแบบใหม่บางคนก็ยังอนุรักษ์นิยมอ่ะตรงนี้เราไม่ว่ากัน
อืม อืม
สมมุติว่าเราเอาครึ่งหนึ่งของ Gen X ซึ่ง Gen X เนี่ยมีอยู่ยี่สิบล้านคนถ้าเราได้ครึ่งหนึ่งของ Gen X มาสักสิบล้านคน
อืม
รวมกับ Gen Y และ Gen Z เนี่ยมันก็ได้ยี่สิบเก้าล้านคนแล้วไง
อืม
ก็เกินครึ่งแล้วนะฐานคะแนนเสียง
อืม
อืม
ก็แสดงว่าตั้งแต่พรรคก้าวไกลจะวางแผนเลือกตั้งกลยุทธ์เลือกตั้งเนี่ย ข้อมูลดิบตรงเนี้ยก็อยู่ในการเขาเรียกว่าการรู้ว่าพฤติกรรมผู้บริโภคทำอะไร
กลุ่มเป้าหมาย
กลุ่มเป้าหมายคืออะไร ก
อืม
็คิดแบบว่าทำธุรกิจทั่วไป กลุ่มเป้าหมายเราเป็นใคร พฤติกรรมเป็นยังไง ก็เสิร์ฟสื่อแบบนั้นออกไป
ใช่ใช้งบประมาณที่ตรงไหน
อ่า ใช้งบตรงไหน
อ่ะ
อ่า โอเค
ซึ่งนี่ไงสามกลุ่มแรกที่เราบอกไปเนี่ย X Y Z เนี่ยก็คือใช้โซเชียลมีเดียหนักหน่วงที่สุดถูกไหม
อืม
โดยเฉพาะ โดยเฉพาะ Z กับ Y เนี่ย เขาเล่น TikTok เยอะมากอยู่แล้ว
อืม
แล้วก้าวไกลเขามองเกมนี้ออก เขาก็เลยกวาดกลุ่มนี้ไปได้น่าจะมากพอสมควร
อืม
นะครับ ก็พูดง่ายๆว่าถ้าเลือกแพลตฟอร์มถูกตรงกลุ่มเนี่ย ก็ได้ฐานเสียงไปเกินครึ่งของผู้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งแล้ว
อืม อืม
อีกอย่างหนึ่งเนี่ยพรรคก้าวไกลเนี่ยเขาถือว่าเป็นพรรคการเมืองที่เกิดขึ้นใหม่ เกิดขึ้นไม่นาน คือรู้กันอยู่ว่าสมาชิกส่วนใหญ่ของเขาเนี่ยย้ายมาจากพรรคอนาคตใหม่ที่ถูกยุบไปใช่ไหม
อืม
แต่ถ้าพูดง่ายๆเนี่ยไม่เอาการเมืองไปเกี่ยวข้องเลย มันก็คือว่าเขาเกิดมายุคโซเชียลมีเดียเติบโตไปพร้อมกับการสร้างพลังของกลุ่ม
อืม
Gen Y Gen Z เนี่ยแหละ
อืม
ซึ่งเป็นฐานเสียงสำคัญของของพวกเขา มันก็เป็นคนกลุ่มคนรุ่นใหม่อย่างชัดเจนนะครับ มันต่างจากพรรคที่เกิดขึ้นมานานและเก่าแก่และหลายสิบปี
อืม
คือมันยังมีภาพของความเป็น traditional หรืออ่ะ พูดถ้าภาษาชาวบ้านคือมันดูแก่อะ
อืม
เออพอแก่แล้วค่อยมาทำโซเชียลมีเดียค่อยมาออนไลน์ มันก็ไม่ได้เหมือนกับพรรคที่เขาเกิดขึ้นพร้อมกับออนไลน์อ่ะเออตรงนี้มันต่างกันเยอะ
อืม อืม
อืม
นี่ไงถึงต้องมี Digital Transformation
ใช่
อืม
มันต้อง transform ให้เต็มตัวด้วยอ่ะ มันไม่ใช่แค่แบบนิดๆหน่อยๆ
อืม อืม
เท่านั้นยังไม่หมด อันนี้ก็คือต้องชม พี อาร์ หรือว่าคนที่เขาดูแลแพลตฟอร์มต่างๆของพรรคก้าวไกลเลย เพราะว่าเขามีบทบาทมากในการสร้างคะแนนเสียง อย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดเนี่ยก็คือ พอพรรคก้าวไกลเนี่ยเขารู้ว่ากลุ่มคนรุ่นใหม่เนี่ยเป็นฐานเสียงขนาดใหญ่อยู่ใน TikTok ใช่ไหม
อืม
ชอบดูอะไรสั้นๆ ใช่ไหม
อืม
พอรู้ว่าดูชอบดูสั้นปุ๊บเขาก็โอ้โหเวลาเราดูดีเบตดูอะไรทีเนี่ยมันยาวเป็นชั่วโมงชั่วโมงนะ อันนี้เขาก็ตัดเฉพาะคลิปสั้นๆมา
อืม
สรุปใจความไปเลยหนึ่งนาทีไม่กี่วินาทีอะไรเงี้ยสั้นๆมาก แล้วเขาก็ลงใน TikTok แคมเปญหาเสียงดีเบตหรือการสร้างแคมเปญต่างๆ หรือกระทั่งการไลฟ์ปราศัยเขาก็ถ่ายทอดลง TikTok นะ
อืม อืม
อืมอันนี้น่าสนใจมาก ในขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็ใช้โซเชียลมีเดียอื่นๆด้วยเขาไม่ใช่ไม่ใช้ใช้ แต่ว่าเขาจะใช้ให้เหมาะกับช่วงวัย อย่าง Facebook เขาก็ใช้ใช้แอปให้ข้อมูลข่าวสารลงภาพลงไลฟ์วิดีโอโปรโมทการปราศัยต่างๆ ตัดคลิปรายการสั้นออกที่ออกรายการต่างๆ เขาก็ตัดสั้นลงมาลง
อืม
หรือว่า YouTube เนี่ยเขาใช้ลงคลิปยาวใช้ลงไลฟ์เป็นหลักอืม
อืม
อันนึงที่พี่สังเกตว่าน่าชื่นชมก็คืออย่างใน YouTube เนี่ยเขามีการใช้ล่ามภาษามือให้กับคนหูหนวกด้วย
อืมอืม
อ่าซึ่งพี่ไม่เห็นในพรรคในพรรคอื่น
อืม
นะ อีกอย่างก็คือว่าพรรคก้าวไกลเนี่ย ยังไม่หมด เขายังใช้วิธีการหาเสียงแบบเจาะกลุ่มคนรุ่นใหม่ด้วยการใช้กลุ่มหัวคะแนนธรรมชาติ ถ้าเกิดภาษาภาษาไทยมันจะตลกนะ ภาษาอังกฤษมันก็คืออ่า
อืม
user generated content อ่าถ้ากดคนทำออนไลน์จะรู้ดีว่า
อืม
ยู จี ซี เนี่ย user generated content เนี่ยมันมีประโยชน์มาก ก็คือคลิปที่คนเอาไปตัดสั้นทำแคมเปญต่างๆเองในโซเชียลมีเดีย
อืม
พวกเนี้ยเขาทำด้วยใจ คือถ้าภาษาชาวบ้านก็คือว่าเป็นพวกแฟนคลับอ่ะเขาไปทำเองทำแคมเปญขึ้นมาเองอืม
อืมอืม อืม ก็อย่างที่บอกแหละหัวในธรรมชาติ
ครับ
ทีนี้ถ้าแบบเนี้ย user generate content ที่พี่บอกอ่ะ มันคือหน่วย ไอ โอ ป่ะ มันมีแบบข่าวแบบ เอ้ย ก้าวไกลใช้ ไอ โอ นะ ปั่นกระแสนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
เขาก็บอกว่าเขา ตรงนี้เราก็พูดยากอ่ะเราไม่ได้อยู่ข้างใน แต่ว่าก็มีคนว่าเขาว่าเป็น
เออ
ไอ โอ แต่ว่าเท่าที่พี่ดูอ่ะพี่ว่าไม่ใช่ ไอ โอ อ่าเพราะว่าอ่าทางพรรคเขาบอกว่าเขาไม่มีงบขนาดนั้นหรอกที่จะจ้าง
อืมอืม
ไอ โอ แล้วก็เท่าที่พี่ดูอย่างที่บอกว่ามัน
อืม
<laughs> อันนี้ไม่รู้พูดได้หรือเปล่า
อืม
มันสอดคล้องไงคือคนที่มาทำต่างๆใน TikTok อ่ะคนที่มาทำคลิปต่างๆใน TikTok อ่ะมันดูเป็นคนคนรุ่นใหม่อย่างชัดเจนอ่ะ
อืม
มันดูว่าเอ้ยมันมันเหมือนเวลาเราดูแฟนคลับศิลปินต่างๆอ่ะมันดูรู้มันดูออก
มันดูออก อืม
แต่ถ้าเกิดว่า ไอ โอ เนี่ยมันจะเป็นอ่า
อวตาร
เออเอาอวตารหนึ่งหรือว่าคนที่ดูแบบว่าไม่น่าจะอินการเมืองอย่างนั้นนะแล้วก็มาถือป้ายมาอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นอ่ะ
อ่า อืมอืมอืม
พี่ว่าเป็น ไอ โอ อ่ะอันนี้ละว่าเนี่ยฐานที่เข้าใจแล้วกัน
อืม อืม
อ่ะสุดท้ายละอีกเรื่องนึงก็คือพี่ว่าสำคัญไม่แพ้กันเลยคือการใช้สีอ่ะก้าวไกลเนี่ยเขาใช้สีส้มเป็น ซี ไอ Corporate Identity เนี่ยสำคัญมากนะหรือว่ามันมันกลายเป็นอัตลักษณ์ขององค์กรจนกลายเป็นแบบเครื่องหมายของพรรคอ่ะที่จดจำได้อ่ะคือเทียบกับพรรคอื่นเขามีสีไหมเขาก็มีสีแต่ว่า
เออว่ะ อืม
มันดันเป็นสีซ้ำไปซ้ำมาไง
เออ
มันน้ำเงินแดง
ขาวน้ำเงินแดงอยู่เงี้ย
ขาว อ่ะอะไรอย่างเงี้ยฟ้าบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันก็ซ้ำไปซ้ำมา
อืมอืมอันนี้อันนี้อันนี้เพิ่งสังเกต
ใช่แต่ก้าวไกลเนี่ยคือฉลาดมากในการใช้สีส้มเอ้ยส้มไปเลยแล้วก็มันก็กลายเป็นเนี่ยเรียกว่าพรรคส้มพรรคส้ม
อืมอืม
ชัดเจนมากถ้าเข้าไปในออนไลน์ต่างๆแพลตฟอร์มทุกอันของเขาเนี่ยสีส้มจะชัดเจนมาก
อืม
อันนี้พี่ว่าสำคัญ
อืม
เรื่องการเลือกตั้งครั้งนี้ทำให้พี่นึกถึงการใช้โซเชียลมีเดียของโดนัลด์ทรัมป์ในปี
อืม
สองพันสิบหก ที่สหสหรัฐอเมริกาที่เขาเลือกตั้งคราวนั้น
อืม อืม
อันนั้นก็คือกลายเป็นแบบไม่ใช่แค่ Talk of the Town อ่ะพูดกันถึงทั่วโลกเลยว่าทรัมป์เนี่ยเขากระหน่ำใช้โซเชียลมีเดียมากโดยเฉพาะ Twitter เนี่ยทวีตทวีตทวีตอยู่นั่นแหละทวีตด่าคนนู้นด่าคนนี้อะไรไปเรื่อยของแกเนี่ยจนเฮ้ยชนะการเลือกตั้งเฉยได้เป็นประธานาธิบดีมาแล้ว
อืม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 ทีนี้นอกจากแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียทั่วไปที่ที่เราเห็นแล้วอันเนี้ยอันนี้หลังหลังจากเลือกตั้งเสร็จเนี่ยมันก็จะมีอีกแพลตฟอร์มหนึ่งที่เป็น
อืม
community ใหม่แล้วกันอ่าเรียกว่า Discord
อืม
อันเนี้ยผมก็เห็นว่าพอเขาเลือกตั้งเสร็จเนี่ยใช้คำว่าว่าที่แล้วกันรัฐมนตรีกระทรวง ดี อี หรือดิจิทัลของเราเนี่ยอ่าเป็นสสพรรคก้าวไกลชื่อสสเท้ง
อืม
อ่าเขาก็ทำงานเลยสร้างแพลตฟอร์มขึ้นมาเพื่อที่จะระดมไอเดียพร้อมกับ
อืม
tracking นโยบายของเขาที่เขาเคยหาเสียงไว้
อืม
แพลตฟอร์มนั้นก็คือ Discord ทีนี้ Dis
เล่าก่อน Discord คืออะไร
อ่า Discord คืออะไร คือ Discord อ่ะมันมาจากเกมเมอร์พี่มันเป็นมันเป็นเหมือน community เอาไว้คุยกันเอาไว้เวลาพี่เล่นเกมพี่เล่นคนเดียวไม่สนุกถูกป่ะ
อืม
พี่ต้องเล่นหลายๆคน
อืม
พอพี่เล่นหลายคนปั๊บเนี่ยมันก็ต้องมีการขิงพิมพ์มันจะเริ่มจากการพิมพ์ก่อนพิมพ์ด่าพิมพ์นู่นขิงอ่ะทีนี้มือมือก็จับเมาส์จับคีย์บอร์ดมันจะพิมพ์ไงวะ
อืม อืมอืมอืม
Discord ก็เลยมาเสิร์ฟตรงที่สามารถเฮ้ย stream เห็นจอพร้อมกันพูดกันไปด่ากันไปได้ระหว่างเล่นเกม
อืม
อ่ะมันมาจากเกมเมอร์ก่อนพอมันเกมเมอร์เสร็จปั๊บเนี่ย เราพนักงานออฟฟิศหรือทั้งหลายแหล่หลายๆที่กันเฮ้ยมันน่าจะมา work กับการทำงานได้นะ
มันเหมือนเกิดเป็น community ได้
เออคือ Discord มันจะมีสองประเภทหลักๆคือห้องสำหรับแชทเท่านั้น
อืม
แชทอย่างเดียวเลยกับห้องที่มีแชทได้ด้วยแล้วก็วิดีโอคอลได้ด้วยซึ่งอ่าผมเดาว่า Discord ของเก้า Geek เนี่ยของก้าวไกลเนี่ยชื่อว่าห้องเก้า Geek เก้า Geek เนี่ยน่าจะเป็นห้องสำหรับแค่เอาไว้พิมพ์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 หากันแค่นั้นเองทีนี้มันจะมีอีกห้องประเภทหนึ่งคือที่สำหรับไว้ stream ได้วิดีโอคอลได้อันนี้เหมาะสำหรับ work from home
อืม
คือถ้าเกิดว่าพี่ work from home อ่ะพี่จะต้องซูมกับใครใช่ป่ะ
อืม
พี่จะต้องเอ้ยขออนุญาตซูมตรงนี้เวลานี้สะดวกไหมคะแต่นี่มันเหมือนกับเรานั่งนั่งในออฟฟิศด้วยกันเว้ย
ครับ
Discord ก็คือเปิดโปรแกรมทิ้งไว้พี่อยากคุยกับใครเช่นพี่อยากคุยกับเอ๊ะอ่ะพี่ก็จะตะโกนเรียกเอ๊ะมันก็จะเด้งที่ผมผมก็จะคุยกับพี่ได้เลยทันทีเหมือนแบบได้เรียกมาคุยอะไรเงี้ยอันเนี้ยอัน Discord ก็จะสะดวกตรงนี้แล้วก็แต่ว่ามันจะไม่เหมือนโซเชียลมีเดีย
อืม อืม อืม
Facebook ตรงที่ Facebook มันจะโพสต์ status ได้มันจะ
อ่า
อ่าโชว์รวยโชว์หรูกินหรูอยู่สบายอันนี้แต่ว่า
อืม
Discord เนี่ยมันทำมาเพื่อแชทคุยกันมันเป็นเหมือนเหมือนไลน์
การสื่อสารกัน
เออไลน์กรุ๊ปที่มีวิดีโอคอลที่ชัดแล้วก็แล้วก็ไม่หน่วง
อืม
เออประมาณนั้น
ตอนช่วงที่เป็นโควิดหนักๆอ่ะ แบไต๋ก็ใช้ Discord ในการถ่ายรายการนะ
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าเราเลือกใช้ Discord เพราะว่าเวลาเราต้องมอนิเตอร์จากแต่ละที่อ่ะเราต้องมีจอมอนิเตอร์ว่าถ่ายพี่หนุ่ยเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
ลูกค้าดูคอนเทนต์ดูอยู่คนละที่กันเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญคือความหน่วงต้องไม่หน่วง
เขาว่ามันหน่วงน้อยที่สุด
ใช่มันมันปล่อย bitrate ได้ได้สูงมันเลยหน่วงน้อยแล้วก็เป็นแพลตฟอร์มที่ส่งรูปส่งวิดีโอแล้วไม่หาย
อ่ะ อ่ะแล้วก้าวไกลหรือก้าวกิ๊กเนี่ยมันคืออะไร
อ่ะเก้า Geek เนี่ยก็คือห้องเป็น community ห้องหนึ่งใน Discord ที่โอ้ถ้าเข้าไปนะมีหลายคือพอเข้าไปในห้องนี้ใช่ป่ะมันก็จะมี topic ให้ดู topic ก็จะเยอะมากเป็นร้อยๆอัน topic เช่นอ่ะสสเทคแนะนำตัวกฎกติกาห้องอ่านโยบายสามร้อยข้อมีอะไรอ่าบางคนมาแนะนำตัวอ่าเก่งด้านไหนส่วนใหญ่จะเป็นเหล่า developer ในเมืองไทยที่อ่าเป็นสาย dev อะประมาณแปดพัน
อืม
คนตอนนี้ณวันนี้นะมีอยู่ แปดพัน คนในห้องนั้นแต่ละคนจะมาออกไอเดียนโยบาย ไอ ที นู่นนี่นั่นต่างๆซึ่งเดี๋ยวเราจะเชิญสสเท้งเนี่ยมาสัมภาษณ์ถึงห้องนี้ด้วยในในในหนุ่ยทอล์กซึ่งอีกรายการหนึ่งแต่ว่าเราโดยรวมคือเป็นการระดมคนสาย ไอ ที สาย geek สายเนิร์ด
อืม
เพื่อมาคิดนโยบายร่วมกันจากประชาชนนโยบายอะไรที่มันดีที่มันไม่ดีต้องปรับปรุงต้องเพิ่มนู่นเพิ่มนี่นั่นก็จะไปเป็นห้องที่แบบว่าเอาไว้พูดคุยนโยบายต่างๆโดยถึงการ tracking สามร้อยข้อนโยบายจากพรรคก้าวไกลว่าทำได้จริงไหมเขาต้องการจะเปิดให้ประชาชนเห็นว่าเฮ้ย
อืม
track ได้นะที่สัญญาไว้เนี่ยสามร้อยข้อข้อไหนทำแล้วบ้างข้อไหนยังไม่ทำบ้างหนึ่ง
อืม
สอง สี่ ห้า tracking ได้
อืม ซึ่ง <chuckles> ฟังแล้วนี่ขนลุก เราเราไม่เห็นเราไม่เคยพี่ไม่เคยคิดเคยฝันว่าเราจะเห็นรัฐบาลมาคุยนโยบายกันใน
เออใน Discord
ใน Discord
เออ ก็ก็จริงๆไปจอยไปจอยได้ใน Discord ถ้าใครอยากเข้าก็ก็เข้าไปที่ Facebook แปรไต่เราเราโพสต์ไว้อยู่
อ่า
ใช่เดี๋ยวผมผมลองอ่านไอเดียคร่าวๆนะ ผมเปิด Discord อยู่นะ เนี่ย ไอเดียก็จะมีการสนับสนุนวงการเกมในไทย โอเค หรืออยากให้ทุกโรงเรียนใช้แท็บเล็ต iPad ในห้องได้ยังไงบ้าง
อืม
เปิดพร้อมเพย์ให้นักท่องเที่ยวต่างชาติใช้ได้อ่าเนี่ยเริ่มมีไอเดียต่างๆเอ่อเสริม
อืม
digital nomad ได้ในไทยเอ่อทำงานที่ไหนก็ได้
อืม ดีนะ
ไอเดียใหม่ๆเยอะมากแล้วแล้วเขาเก็บไอเดียอย่างเงี้ยไปไปพัฒนาต่อเป็นเป็นเป็นนโยบายรัฐ
อืม อืม
เออเหมือนกับเปิดเปิดรับฟังความคิดเห็นจากประชาชน
อืม
แต่แอปนี้มันอาจจะยังแบบไม่ค่อยแพร่หลายเท่าไหร่อาจจะ
แต่จริงๆนะถ้าถามพี่
เออ
<laughs> เป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าอะไรที่มันแบบว่าทุกใครทุกกลุ่มทุกอะไรเข้าไปอ่ะมันก็จะดูเป็นแบบก็มีคนไปป่วนไปปั่นไปอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ เป็นเป็นสแปม ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มมีคนจะเข้าหลังจากนี้ต้องมี Verify แล้วตัวผมมาเข้าแรกๆไม่ต้อง
อืม
Verify
อ่ะโอเควันนี้ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ episode แรกของ ไอ ที รีตองนะครับก็
ครับผม
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังนะครับ
แล้วก็วงเล็บจนจบนะครับ
<laughs> โอเคแล้วกลับมาพบกับการหยิบขนบ ไอ ที มาขยี้ตามธรรมเนียมแบบนี้ได้ใหม่ทุกสัปดาห์ครับและนี่คือ ไอ ที รีตอง Podcast ติดตามตอนใหม่ของ ไอ ที รีตอง Podcast ได้ที่นี่